สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Payday สอง นะครับ วันนี้จะมาแนะนำสกิลสาย Enforcer ครับ สกิลแรกนะครับคือสกิล Unlocking the Enforcer นะครับ สามารถทำให้คุณวางกระเป๋า Ammo Bag ได้เพื่อเติมกระสุน ถือว่าเป็นสกิลพื้นฐานของสาย Enforcer เลยนะครับ ที่จะต้องอัพก่อนเป็นสกิลแรก มาดูกันที่ tier หนึ่งสกิลแรกนะครับ คือสกิล Oppressor นะครับ สกิล Oppressor เพิ่มค่า threat ให้กับอาวุธของคุณสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับในขั้น Ace ค่า threat ทำให้ศัตรูกลัวเวลาคุณยิงกระสุนออกไปทำให้กระโดดหลบนะครับ สกิลต่อมาครับสกิล Bullet Storm ครับสกิล Bullet Storm เป็นสกิลที่ทำให้คุณสามารถยิงกระสุนโดยที่ไม่เสียลูกกระสุนสักนัดเลย เมื่อคุณวางกระเป๋า Ammo Bag นะครับ สกิลนี้ขั้น basic พื้นฐานอยู่ที่ ห้า วินาทีนะครับ ขั้น Ace จะเพิ่มขึ้นอีก สิบ วินาทีรวมกันเป็น สิบห้า วินาทีในการยิงที่ไม่เสียกระสุนเลยสักนัดครับ เป็นสกิลที่ดีสกิลหนึ่งเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าบางด่านคุณก็ต้องการแค่การวางกระเป๋า Ammo Bag แล้วก็ไปทำอย่างอื่น สกิลต่อมาครับสกิล Transporter ครับ Transporter นี้ถือว่าเป็นสกิลที่ทุกคนต้องมีเลยใน Payday เมื่อคุณไม่มีสกิล Transporter คุณอาจจะมองว่า feeling การโยนกระเป๋าของคุณอย่างนี้คือ feeling ปกติของคุณนะครับ แต่จริงๆแล้วคุณสามารถโยนกระเป๋าให้ไกลกว่านี้ได้นะครับ โดยการอัพสกิล Transporter ขั้น Ace นั่นเอง สกิล Transporter ขั้น basic ช่วยอะไรทำให้คุณแบกกระเป๋าแล้ววิ่งเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ขั้น Ace ทำให้คุณสามารถโยนกระเป๋าได้ไกลขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณสามารถโยนไปถึงหน้าต่างตรงนี้ได้นะครับ จากตอนแรกที่ไม่ได้อัพเลย ซึ่งไม่สามารถโยนถึง มาดูกันที่ tier สองบ้างครับ สกิลแรก tier สองคือสกิล Die Hard นะครับ เรามาพูดถึงขั้น Ace กันก่อนครับ ขั้น Ace คือสามารถทำให้ของคุณฟื้นฟูได้เร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนขั้น basic นะครับ สามารถทำให้คุณใช้อาวุธหลักได้เมื่อคุณใกล้ตายนะครับ แต่ก็ไม่สามารถซูมได้นะครับ สกิลต่อมาครับ สกิล Underdog ครับ Underdog ช่วยอะไร เมื่อคุณถูกล้อมด้วยศัตรูมากกว่า สาม ตัวขึ้นไป พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับอาวุธทุกชนิดนะครับ ขั้น Ace ยังช่วยให้คุณได้รับความเสียหายน้อยลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สกิลต่อมาครับ สกิล Pumping Iron ครับ สกิลนี้ช่วยให้เมื่อคุณโจมตีระยะประชิดใส่ศัตรูที่ไม่ใช่ศัตรูพิเศษ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนขั้น Ace ทำให้คุณโจมตีระยะประชิดใส่ศัตรูตัวพิเศษแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เช่น Taser Cloaker Bulldozer นะครับ สกิลต่อมาครับ สกิล Shotgun Impact ครับ ช่วยให้ลดแรงถีบของอาวุธประเภทลูกซองลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในขั้น basic ส่วนในขั้น Ace นั้น เพิ่มพลังโจมตีให้กับอาวุธประเภทลูกซองถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ จากในคลิปจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างคุณไม่ได้อัพ Shotgun Impact กับคุณอัพ Shotgun Impact ขั้น Ace นะครับ สกิลต่อมาครับ สกิล Stun Resistance นะครับทำให้ระเบิดแสงมีผลกับเราน้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนขั้น Ace จะมีผลกับเราน้อยลงเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดนะครับ สกิลต่อมาครับ สกิล Tough Guy ครับ สกิลช่วยให้เมื่อเวลาเราถูกโจมตีระยะประชิดนะครับ จะทำให้มุมกล้องสั่นสะเทือนน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขั้น Ace ยังช่วยให้ค่าพลังชีวิตในตอนที่เราใกล้ตายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สกิลต่อมาครับใน tier สี่ สกิล Shotgun ซี คิว บี สกิลนี้ถ้าคุณไม่ใช้อาวุธประเภทลูกซองคุณอาจจะไม่รู้สึกอะไร แต่เมื่อคุณใช้อาวุธประเภทลูกซองคุณจะรู้สึกว่าการ reload กระสุนของลูกซองนั้นทำได้ช้ามาก แต่เมื่อคุณอัพสกิลถึงขั้น basic สกิลนี้จะทำให้คุณสามารถ reload กระสุนได้ไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาวุธประเภทลูกซอง ขั้น Ace ยังช่วยให้เมื่อคุณซูมอาวุธประเภทลูกซอง คุณสามารถซูมได้เร็วขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสกิลที่สายลูกซองนั้นขาดไม่ได้เลยนะครับ สกิลต่อมาครับ สกิล Ammo Specialist ครับ ขั้น basic ช่วยให้คุณสามารถวางกระเป๋า Ammo Bag ได้สองใบ ส่วนขั้น Ace ทำให้กระเป๋ากระสุนมีปริมาณเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกิลต่อมาครับ สกิล Berserker ขั้น basic นะครับ เมื่อพลังชีวิตของเราต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้อาวุธระยะประชิดและอาวุธประเภทเลื่อยแรงขึ้น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนขั้น Ace ช่วยให้เมื่อพลังชีวิตของคุณต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับอาวุธทุกชนิดเลยนะครับ ต่อมาครับเรามาดูสกิล tier ห้ากันบ้าง สกิลแรกของ tier ห้าคือสกิล Hard Boiled นะครับ สกิลนี้ขั้น basic ช่วยให้เมื่อคุณยิงโดยที่คุณไม่ซูม ความแม่นจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อคุณนับถึงขั้น Ace ความสามารถนี้จะมีผลกับทุกปืน สกิลต่อมาคือสกิล Fully Load สกิล Fully Load ขั้น basic นะครับ ช่วยให้เราสามารถพกกระสุนได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนขั้น Ace ทำให้เมื่อคุณวิ่งไปเก็บกระสุนที่ตกอยู่บนพื้น คุณจะได้กระสุนเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความสามารถนี้ไม่มีผลกับอาวุธประเภทลูกซองหัวพิเศษทุกชนิดนะครับ สกิลต่อมาครับ สกิล Portable Saw Portable Saw ขั้น basic สามารถทำให้เราปลดล็อกอาวุธประเภทเลื่อย ที่เป็นอาวุธหลักให้กับเรานะครับ เลื่อยใช้ในการเปิดประตูเปิดตู้เซฟ แล้วก็เปิดตู้ เอ ที เอ็ม ในบางด่านนะครับ ส่วนขั้น Ace ช่วยให้เพิ่มใบเลื่อยให้กับเลื่อยหนึ่งใบนะครับ เรามาดูกันที่ tier หกครับ สกิลแรกครับ สกิล Overkill ครับ สกิล Overkill ขั้น basic นะครับทำให้เมื่อคุณกำจัดศัตรูด้วยอาวุธประเภทลูกซอง หรืออาวุธประเภทเลื่อยสำเร็จ คุณจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินะครับ ขั้น Ace ช่วยให้ความสามารถนี้มีผลกับอาวุธทุกชนิด แต่คุณต้องใช้ลูกซองหรือเลื่อยในการกำจัดศัตรูก่อน สกิลต่อมาครับ สกิล ironman ขั้น basic นะครับ สามารถทำให้เราปลดล็อกชุดเกราะที่ป้องกันเยอะที่สุดในเกมได้ ส่วนต่อมาครับจะมาอธิบายถึงสกิลขั้น Ace ของ ironman เมื่อเราไม่ได้อัพสกิล ironman ขั้น Ace เราจะไม่สามารถโจมตี shield ให้กระเด็นได้ด้วยอาวุธระยะประชิดนะครับ แต่เมื่อเราอัพสกิล ironman ขั้น Ace แล้ว เมื่อเราโจมตีระยะประชิดใส่ shield shield จะกระเด็นนะครับ แหมกระเด็นเป็นเสี่ยวเลยนะ เมื่อคุณอัพถึงขั้น Ace ความสามารถแฝงก็คือสามารถวิ่งไปแล้วก็ยิงไปได้นะครับ และมาถึงสกิลสุดท้ายครับ สกิล Carbon Blade สกิล Carbon Blade ขั้น basic ช่วยให้ใบเลื่อยสามารถเลื่อยสิ่งต่างๆได้เร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อคุณอัพถึงขั้น Edge จะทำให้ใบเลื่อยของคุณเวลาใช้สึกหรอลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยังทำให้เลื่อยสิ่งต่างๆได้เร็วเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้คุณจะสามารถใช้เลื่อยเป็นอาวุธรองได้แล้ว จบแล้วนะครับสำหรับสกิลสาย Enforcer ถ้าสงสัยหรือมีคำถามโพสต์ลงได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าอยากติดตามคลิปใหม่ๆกด Subscribe นะครับ